មាន់ចូលចិត្តណាស់ញ៉ាំតែមេមាន់រត់តែស្លាប់ហើយនឹងខ្មៅមាន់ហើយចូលចិត្តញ៉ាំតែបងមាន់មកមាន់ខ្លាំងរត់តែស្វាយមាន់បើដូចមនុស្សស្រីត្រូវតែមេមាន់គេដេញបើធ្វើខាងគេដូចមាន់ខាងមាន់គេថាដូចមាន់សែយីចាំបាច់ចោលបងដីហើយបងមុខមាន់សែដីហើយក៏ខ្លាចទៅជាក្អែឲ្យមុខមាន់សែឡើងខ្មៅអែបងមើលមឹងមឹងអ្នកណាស្នេហ៍អ្នកណាគេចង់ក្បែរហើយមានអ្នកណាគេចង់ញ៉ែបងនឹងអូនដូចម៉ែមាន់សែអើយ។
โอเคครับ ส่วนแพ็กการ์ดนี้ครับเป็นแพ็กการ์ดพิเศษนั่นเองครับจะมี การ์ด S แล้วก็เงา A บวกเลยครับก็ใช้ถึง 4,500 ลูกอมดาวครับ มาเปิดอันนี้เลยครับผมว่าเราจะได้มงกุฎหรือเปล่าครับ ซึ่งมงกุฎมันหายากมากครับสำหรับเกมนี้ 4,500 ลูกอมดาวครับกดไปแล้ว1ครั้ง มาดูนะว่าผมจะได้การ์ดอะไรเอ่ย กดไปแล้ว โอ้สุดยอดผมได้มงกุฎ เฮ้ย ดวงโคตรดีเลยครับ ใบแรกก็ได้มงกุฎแล้วครับเราแค่ไปหาดอกกุหลาบ แค่ไปหาดอกกุหลาบ3ใบเท่านั้นครับก็จะได้การ์ดใหม่ในทันทีเลยครับ ซึ่งอันนี้ผมลองสุ่มมาแล้วครับ การ์ดที่หายากที่สุดก็คือหมายเลข3อันนี้นั่นเองครับมันค่อนข้างยากพอสมควรครับ เดี๋ยวไปสุ่มการ์ดตัวละครกันเลยดีกว่าครับเพื่อจะหาการ์ด Golden Rose ให้ครบทั้ง3ใบแล้วก็แลกใบ การ์ดตัวละครใหม่ได้ทันทีครับสำหรับการ์ดตัวละครนี้ก็ถ้าได้มาก็จะได้200เพชรครับในกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมนี้จะหมดวันที่ 27 มีนาคม พ.ศ. 2561 ครับ ประมาณนี้ครับผมไปสุ่มการ์ดตัวละครเลยครับ เอาละครับก็มาสุ่มแพ็กการ์ดตัวละครกันเลยครับผมวันนี้เป็นสายเปย์สายเกมเศรษฐีไต้หวันนั่นเอง มีเพชรถึง 2,000 เพชรเลยครับสุ่มแพ็คแรกครับ200 เพชรจะได้5ใบ ซึ่งเกมเศรษฐีของไต้หวันจะแตกต่างจากของไทยนะครับของไต้หวันนี่คือแพ็กการ์ดวัตถุดิบ โดยเฉพาะเลยครับส่วนของไทยนี่มีทั้งการ์ดซีรีส์มาเต็มเลยครับ การ์ดทองไม่รู้จะเอามาทำไมครับของไทยครับเซิร์ฟไทยควรดูไต้หวันเป็นตัวอย่างนะครับต้องแบบนี้เลยครับสุดยอดไปเลย200เพชรครั้งแรกครับผม5ใบจะแถมฟรี1แพ็คด้วยนะครับ กดไปแล้วมาดูนะว่าผมจะได้อะไรบ้าง เลข1กับเลข2มาครับนี่ครับที่ผมบอกไว้ครับก็คือเลข3หายากที่สุดนั่นเองครับ แต่ว่าผมมีการ์ดมงกุฎแล้วโชคดีมากเลย ลองสุ่มอีกครั้งครับผม ครั้งที่2 200เพชรกดไปแล้วมีชื่อขึ้น H โอ้โหมงกุฎ ใบที่2โอ้โห ดวงโคตรดีครับแถมดอกกุหลาบสีทองก็มาด้วยเช่นกันครับ นี่ผมจะดวงดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แพ็คที่3ครับผม200เพชรนั่นเองเอ้าการ์ดหมด ขายการ์ดบีก่อนครับ แพ็คที่3มากันต่อเลยครับผม200เพชร ครั้งนี้ได้เลข1เลข2ครับ ครั้งสุดท้ายครับก่อนที่เราจะไปดูนะว่าในการอะไรมาบ้างนั่นเอง โอ้ Golden Rose ดอกกุหลาบสีทองมาอีก1ใบครับ สุดยอดไปเลยครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็สามารถแลกการ์ดตัวละครได้แล้วครับ ยังแลกไม่ได้นะครับก็ขาดดอกกุหลาบสีทองอีก1ใบนั่นเองครับ แต่ว่าสามารถเอามาแลกเป็นแพ็กการ์ด top 10 ของเซิร์ฟได้ครับ ก็คือแพ็กการ์ดตัวละคร อันไหนวะ ไปไหนวะอันนี้นั่นเองครับก็คือแพ็กการ์ดตัวละคร top 10 ของเซิร์ฟไต้หวันครับ ใช้ดอกกุหลาบสีทองเพียง2ใบเท่านั้นครับ ก็อีกแค่ใบเดียวนะครับผมจะสามารถปิดอีเวนต์ Golden ลาวีองรถได้ครับ และผมก็เพิ่งรู้มาครับว่าคาถาที่เราสุ่มมาสามารถเอามารวม ให้ได้การ์ดเฮดดอกกุหลาบสีทองได้นั่นเองครับ แต่ผมยังไม่ได้ลองนะครับก็เพิ่งรู้มาเมื่อกี้นั่นเองครับแล้วก็จะมาทดลองในครั้งนี้เลยครับ ว่าถ้ารวมการ์ดคาถาที่เราสุ่มมาจะได้การ์ด ดอกกุหลาบสีทองจริงหรือเปล่าครับก็ผมเตรียมการ์ดมาถึง7คู่หรือว่า14ใบเลยนั่นเองครับที่อัพเต็มแล้วนะครับ ก็ผมขอกำลังใจจากเพื่อนๆหน่อยครับช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์ครับขอแค่คนละ1ไลค์เท่านั้นครับ มารวมการ์ดตัวละครกันเลยครับผม จัดเต็มไปเลยครับสำหรับอีเวนต์นี้ครับคู่ที่1ครับมาดูนะครับว่าจะได้การ์ด กุหลาบสีทองจริงหรือไม่ครับ50,000ทองครั้งแรก กดไปแล้ว สุดยอดครับได้ดอกกุหลาบสีทองจริงด้วยครับ ก็มารวมให้หมดเลยนั่นเองครับนี่ครับ Golden ลาวียองรถครับ มาอัพให้หมดกันเลยดีกว่า ดอกกุหลาบสีทอง ก็ได้การันตี 100% แน่นอนนะครับสำหรับการรวมแบบนี้ครับ มารวมรัวๆเลยครับผม7คู่นั่นเอง อีเวนต์นี้เอาให้คุ้มเลยครับ มาอีก1ใบครับ กดรวมไปเลยครับ
A break, a pause, I wait. Oh, baby, 'cause I know I was the cause. Every time I close my eyes, I see your face. I'm longing for your kisses and your sweet embrace. Now you're saying you need time and that you need your space, and you don't know if things will ever be the same. But I will wait for you, and I.
เอาละครับก็จะเข้าสู่ขั้นตอนสำคัญแล้วครับก็คือการแลกการ์ดตัวละครนั่นเองครับ ก็เป็นอีเวนต์แรกเลยนะครับผมที่ผมสามารถเก็บการ์ดตัวละครได้ทุกตัวเลยครับ มาแลกกันเลยครับสำหรับการ์ดใบแรกเป็น Golden ลาวียองรสก็คือการ์ดใหม่นั่นเองครับ ลาวียองรสสีทองแลกไปเลยครับผม1ชิ้นแล้วก็การ์ด top 4ของเซิร์ฟครับ อันต่อมาครับก็เป็นแพ็กการ์ดพิเศษ top 4ของเซิร์ฟครับ เป็นตัวละคร top ของเซิร์ฟเลยครับนั่นคือ top 4นั่นเอง แลกไปครับผม มากดกันนะว่าผมจะได้การ์ดอะไรเอ่ย โอ้สุดยอดครับได้คิวปิด Blue คิวปิดครับ เป็นคิวปิดสีน้ำเงินครับ แล้วก็ใบสุดท้ายครับเป็นการ์ด top 10ของเซิร์ฟครับแลกมาด้วยเช่นกันครับ มาดูนะผมจะได้การ์ดอะไรเอ่ย ก็ได้ตัวนี้มาก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับ ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับการ์ดตัวละครที่สุ่มยากที่สุด กลับไม่ใช่มงกุฎสีทองครับ แต่กลับกลายเป็นการ์ดคาถาเลข3นั่นเองครับที่หายากที่สุดครับนี่ขนาดผมสุ่มมาตั้งเยอะ ยังไม่เจอคาถาหมายเลข3เลยครับก็ถือว่าเป็นการ์ดตัวละครที่ ออกยากที่สุดนะครับสำหรับในอีเวนต์นี้ครับ ก็โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็สามารถกดปุ่มไลค์ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ของผมด้วยครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับผมเจอกันครับในอีเวนต์หน้านั่นเอง บาย
A break, a pause, I wait. Oh, baby, 'cause I know I was the cause. Every time I close my eyes, I see your face. I'm longing for your kisses and your sweet embrace. Now you're saying you need time and that you need your space, and you don't know if things will ever be the same. But I will wait for you, and I'll do anything that you want me to. Just let me into your